มาค่ะ วันนี้เราจะมาทำดอกกุหลาบทิพย์กันนะคะ เริ่มแรกอุปกรณ์จะมีเป็นตุ้มสำลีนะคะ ตุ้มสำลีคือตัวนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นกลีบกุหลาบนะคะ พอเราทำเสร็จแล้วตุ้มก็จะหน้าตาแบบนี้นะคะ มาค่ะ เรามาเริ่มมือทำกันเลย สำหรับคนที่อยากมีรายได้เสริมนะคะ เราก็สามารถทำขายได้ ทำงานประจำก็ทำได้ค่ะ อยู่บ้านว่างๆก็ทำได้เลยนะคะ ใช้แค่1กลีบค่ะ ทากาวตรงตุ้มสำลีนะคะ ไม่ต้องทาเยอะนะคะ เดี๋ยวกระดาษมันจะเยิ้มแล้วก็มันจะชุ่มไป จะทำให้กระดาษเราขาดค่ะ หมุนนะคะ หมุนให้เป็นเกลียวนะคะ ใช้แรงกดนิดนึงนะคะ พอเราใช้แรงกดแบบนี้ค่ะ โอเค ทีนี้1ตุ้มสำลีนะคะ1ตุ้มสำลีนะคะ เราก็จะมาทำเป็นดอกจูม ดอกตรูมเนาะ เขาก็จะเรียกว่าดอกตรูมกุหลาบแบบนี้ อันนี้คือทำแล้วนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้ 1ดอกก็จะใช้ประมาณ3กลีบนะคะ รวมกับตัวตุ้มสำลี กับตัวกลีบที่เราทำเป็นเกลียวแล้วก็จะเรียกเป็น4กลีบนะคะ นะคะ 1ค่ะ สำหรับใครที่อยากมีรายได้เสริมนะคะ อยากเรียนก็ทักมาได้เลยค่ะ ถ้าทำสวยก็ขายที่ร้านได้เลยนะคะ เรารับซื้อค่ะ นะคะ อันนี้กลีบที่3นะคะ ทากาวเหมือนกันหมดนะคะ ทาครึ่งวงกลมค่ะ แล้วเราก็ใช้กลีบตัวนี้ค่ะ สลับเข้าไปในช่องว่างนะคะ ก็จะใช้ตัวไม้จิ้มฟันนะคะ เอาใส่ตรงนี้ค่ะ ตรงวงกลมระหว่างนิ้วชี้กับนิ้วโป้นะคะ นิ้วชี้กับนิ้วโป้นี่แหละค่ะ นี่เลย อาจจะพูดอีสานบ้างนะคะ ภาษากลางบ้างนะคะ สำหรับคนที่อยากเฮ็ดคลิปนะคะ เฮ็ดคลิปที่มีรายได้จั่งซี้นะคะ ก็เฮ็ดแบบตามที่เราอยากเฮ็ดเลยค่ะ ก็คือเข้ามาเบิ่งแล้วก็ซื้ออุปกรณ์ไปเฮ็ดก็ได้ค่ะ ถ้าสนใจอุปกรณ์ก็ติดต่อได้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้เสร็จแล้ว ก็จะใช้เป็นกลีบที่4ด้วยค่ะ กลีบที่4กลีบที่4ก็จะพูดภาษาอีสานบ้าง ภาษากลางบ้างนะคะ ก็อาจจะมีทั้งคนอีสานทั้งคนที่ภาคกลางนะคะ หรือว่าภาคอื่นมาดู ก็อาจจะฟัง แต่อยากเว้าภาษาอีสานหลายกว่าค่ะ เพราะว่าเป็นภาษาบ้านเกิดเจ้าของ แล้วเราก็ถนัดมากกว่านะคะ ก็จะทากลีบแบบนี้ค่ะ แต่เฮ็ดกุหลาบทิพย์เนาะค่ะเนาะ ดอกไม้พวกนี้บ่ได้เฮ็ดได้แต่งานศพอย่างเดียวเด้อจ้า วันรับปริญญาอย่างงี้ก็ได้นะคะ เอาไปเฮ็ดปัจฉิมจั่งซี้ก็ได้ค่ะ ส่วนมากวัยรุ่นเขาก็จะเอาไปทำเป็นวันวาเลนไทน์อะไรอย่างเงี้ย ได้เบิดค่ะ แล้วแต่เราจะเอาไปใช้ เราเอาเขาไปวางอยู่ตรงจุดไหน หรือแจกันดอกไม้ จัดดอกไม้แห้งเงี้ยก็ได้ค่ะ หรือจะเป็นพวงหรีดก็ได้ค่ะ หรือจะเป็นช่อประธานอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะ เราเอาเขาไปวางไว้ตรงไหน เขาก็จะสวยอยู่ตรงนั้นล่ะค่ะ เฮาเข้าไปไว้หม่องใดเขาก็งามเบิดค่ะ กลีบที่ห้าเด้อจ้ะ ดอกนี้มันสิใช้ห้ากลีบนะคะ กุหลาบทิพย์ นี่นะจ้ะ เดี๋ยวเราก็คว่ำหัวมันลงเลยค่ะ เราก็ตาก ตากให้มันแห้ง แต่ว่าถ้าหน้าฝนนี่ จะบอกเลยว่ากลีบดอกไม้นี่สิเฮ็ดยากแฮงค่ะ มันบ่มีแดดตาก นะคะ นี่ค่ะ หนึ่งดอกเสร็จแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้ อันนี้เสร็จแล้วเด้อค่ะ นี่ได้ดอกหนึ่ง นี่แหละค่ะ ถ้าใครที่สนใจอยากมีรายได้เด้อค่ะ กะเข้ามาเบิ่ง หาเฮ็ดตามคลิปก็ได้ค่ะ หรือสนใจทักเข้ามาตรงแสดงความคิดเห็นไว้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะเข้ามาตอบนะคะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณเด้อค่ะ สำหรับผู้ที่เข้ามาติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้แหน่เด้อจ้า แจ้งเตือนเพื่อแบบผู้ใดสนใจอยากเฮ็ดดอกไม้ประดิษฐ์ เพราะว่าเฮาน่ะเฮ็ดเป็นธุรกิจอยู่แล้วค่ะ เฮ็ดเป็นธุรกิจครอบครัวเล็กๆค่ะ เฮ็ดขายเฮ็ดหยังจั่งซี้แหมค่ะ ก็จะมีพวงหรีด มีดอกไม้จันทน์หลายอย่างที่เราทำนะคะ สำหรับมื้อนี้สาวศรีก็ฝากแฟนๆ FC ทุกคนนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามให้หนูแหน่เด้อ เพื่อเป็นกำลังแรงใจเด้อค่ะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อจ้าเด้อ อ้าว มื้อนี้ก็เอาไว้แค่นี้เด้อจ้า ขอบพระคุณหลายๆค่ะ